น้องอุ๋งอิ๋งจะดังไปอีกนาน แสนนาน นะใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> วันนี้พูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า พูดเรื่องคนอื่นแล้วไม่มันพูดเรื่องลูกสาวนี่โคตรมันเลย <laughs> น้องอิ๋งจะดังไปอีกนานเพราะอะไรหนึ่ง มีพ่อชื่อบอสโจซึ่ง ส่งเสริมลูกสุดฤทธิ์สุดเดชเนื่องจากว่าน้อง มีของมีทุกอย่างครบในตัว นะเอามาปั๊บปั๊บปั๊บแล้วไปตามสเต็ปที่พ่อวางไว้ทุกอย่างนี่แหละข้อที่หนึ่งมี พ่อชื่อ โจยมนิน เป็นหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรแพงสอง ที่ดังไปนานเพราะน้องออกสื่อทุกวัน ทุกวันนะ วันละหลายช่อง ไม่ใช่ช่องเดียว วันละหลายช่องอย่างน้อยช่องลุงก็หนึ่งช่องแล้วผู้ติดตาม 59,000 แล้ว ในช่องหลักแสนอีกเยอะแยะมากมายที่ลงข่าวเกี่ยวกับน้องอิง นี่แหละข้อที่สองที่ทำให้น้องอิงดังไปอีกนานใครเห็นด้วยเม้นมา <coughs> ข้อที่สาม น้องมีของจริง พัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆน้องเก่งจริง มีความรู้ความสามารถจริง เป็นของจริงถ้าเปรียบเหมือนเพชรคือเพชรแท้ เพชรแท้ก็ไม่ต้องพูดกันนะถึงแม้ในอดีตจะอยู่ในตรมอยู่อะไรเอามาเจรไนเอามาบ่มเพาะแป๊บเดียวก็เป็นคือเพชรแท้ ร้องได้ทุกสไตล์ร้องได้ทุกแนว เสียงแปลกมีเอกลักษณ์3ข้อแล้วนะ มีพ่อชื่อบอสโจ ออกสื่อทุกวันน้องมีศักยภาพมีของในตัว อันที่3อันที่4ข้อที่4ที่น้องจะดังไปอีกนานเพราะว่า น้อง ประพฤติตัว ประพฤติตนวางตัวทัศนคติ ต่อองค์กร ต่อครอบครัวต่อคนในวง บวกสุดๆเป็น นักร้องหมอลำคนแรกที่พูดถึงวงให้พ่อโจประทับใจมากที่สุดในชีวิตที่พ่อโจ เคยอยู่วงการนี้มา ข้อที่4ที่น้องประพฤติตัววางตัวเหมาะสมแล้วก็ไม่เวอร์วังอลังการทำตัวธรรมดาอุปนิสัย พื้นพื้น 4ข้อแล้วนะที่จะดังไปอีกนานใครเห็นด้วยเม้นมา ข้อที่5ที่ทำให้น้องดังไปอีกนานนั่นคือ น้อง ได้รับ การพัฒนา จากครูที่รักน้องด้วยหัวจิตหัวใจจริงๆพ่อการ แม่ปี นะ พ่อโจพ่อนนท์คือมีคนห้อมล้อมรักน้องจริงๆแล้วก็บอกส่งเสริมด้วยหัวใจ รวมทั้ง แดนเซอร์อะไรก็แล้วน้องเปิดใจรับฟังอ่ะ แล้วก็เอามาพัฒนาตัวนี่แหละ จะดังไปอีกนานแสนนาน5 ข้อแล้วข้อที่6ที่จะทำให้น้องอิงดังนานดังทน คนอื่นอยู่มาหลายปีเยอะแยะมากมายถูกไหมน้องอิงเพิ่งจะปีเดียวปีกว่าๆข้อที่6ที่ทำให้น้องดังนาน ดังไปอีกนาน อะไรรู้ไหม น้อง เป็นคนที่ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมมาก มากเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะอ่อนมาก ไหว้แบบโอ้โหเป็นนักร้องหมอลำไหว้มากที่สุดในประเทศนั้น <laughs> นี่มันเป็น เสน่ห์ ปะเรียกเสน่ห์อย่างหนึ่งของ คนเราเลยคนไหนถ้ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนวางตัว เรียบง่ายแบบนี้นะก็เป็นที่รักของทุกคนใครได้สัมผัสแล้วจะรักจะหลง เฮียหน่อยเป็นไงหลงตอนนี้คนในวงอ่ะหลงรักน้องอุ๋งอิ๋งแทบทุกคนเลย แทบทุกคนเลยนะอย่าไม่เคยอิจฉาเลยตอนนี้สมัยก่อนตอนมาใหม่ๆอาจจะมีอิจฉาบ้างพ่อโจรักพ่อโจส่งเสริมโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นแต่พักหลังๆไม่มีเลยเพราะน้อง อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าได้กับทุกคนหยอกล้อไม่ถือตัวไม่อะไรทั้งนั้นไม่นึกว่าตัวเองดังแล้วเป็นดาราอยู่โน่นนี่นั่นไม่เคยเลย น้องยังทำตัวแบ้ๆบ้านๆเหมือนเดิมอ่ะ6 ข้อแล้วสุดยอดใครเห็นด้วยเม้นต์มาหน่อยดิ <laughs> ข้อที่7ที่จะทำให้น้องดังไปอีกนาน น้อง เป็นคนที่ FC ไม่เคยเจอไม่เคยพบคนแบบนี้มาก่อน โดยเฉพาะ FC รุ่นน้ำหมากกระจาย คือไม่เคยเจอนักร้องที่เป็นบ้านๆเดิมๆดิบๆบ้านๆเดิมๆดิบๆไม่ต้องสวยไม่ต้องปิ๊งไม่ต้องวิ่งเป็นคน ธรรมดาแต่ว่าพิเศษอะ พิเศษจริงๆพิเศษที่สวยงามจากหัวใจ โดยทั่วไปนักร้องหมอลำเขาคัดสวยดูดีมีเสน่ห์โน่นนี่นั่นแต่ยกเว้นน้องอิงที่ ไม่ต้องปิ๊งไม่ต้องเลิศเลอแบบนี้แหละ FC ชอบพ่อพ่อแม่แม่รัก พ่อแม่แม่ชอบแบบนี้ใครเห็นด้วยกับลุงเม้นมา <laughs> สุดยอดมากเลยเนี่ยคนแบบนี้น้องจะดังไปอีกนาน7แล้วนะ มีตั้ง9ข้อ ข้อที่8ที่จะทำให้น้องดังไปอีกนาน น้องวางตัว ในการเข้ากับสื่อคนมาถ่ายอ่ะได้ดีมาก ได้ดีมาก น้องไม่เคย ว่าสื่อตอบโต้สื่อทางออนไลน์ว่าคนโน้นไม่ดีเม้นโน่นนี่นั่นไม่มีแม้แต่อย่างเดียวเลย ยิ่งปัจจุบันนี่น้อง แทบไม่จับโทรศัพท์ในการดูคอมเมนต์โน่นนี่นั่นเพราะว่าถูก การ สอนบอกจากคนใกล้ชิดและน้องเชื่อฟังทำตาม มีแต่พัฒนามีแต่ยิ่งใหญ่ขึ้น ใครเห็นด้วยเม้นมา ข้อสุดท้ายข้อที่9น้องอิงจะดังไปอีกนาน เพราะอะไร เพราะพลัง FC เพราะพลัง FC ที่ฮักหอม น้องอิงด้วยหัวใจโดยไม่มีข้อแม้ ถึงใครจะพูดกันในกันแหนว่าเนี่ยลูกเทวดาโน่นนี่นั่น แต่น้อง ไม่เคยตอบโต้ แล้วก็ FC ทุกคน รักโดยไม่มีเงื่อนไข รักโดยไม่มีข้อแม้แล้วน้องยืนหนึ่งในหัวใจ FC ใครเป็นแบบลุงเม้นมา ความดังความปังน้องจะดังไปอีกนานนานเพิ่งปีเดียว อีก5 หรือ 10 ปีตอนนี้อายุ18 17เนาะอายุ21 22มันจะอุ้ยมันจะทุกอย่างมันจะกลมกล่อมวันนี้ลุงจะตามและทำคลิปไปจนกว่าจะ น้องปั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 งไปนั่นแหละ <laughs> อ้าว ฝากช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยนะนี่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆของน้องแล้วก็ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่นี้ด้านหลังด้านเลย บ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้นะครับ ไปละคลิปนี้แค่นี้บ๊ายบาย <laughs>